ทุกคนเขาเล่นโดรนแล้วเขาโชว์โดรน 2,000 ชุดไอ้แกนั่นโดรน oh my god ดี อุ๊ย อ้าว หายไปไหนอ่ะ อุ๊ย หายไปแล้ว โอ้ย Amazing Thailand Countdown ทุกคนเรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันกับมือ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่ใช่ไก่ไก่อะไรวะ นั่นแหละเราจะมาพาทุกคนมาดูพลุนะ พอดีวันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาของปี 2023 แล้ววันสุดท้าย แล้วเราก็จะพาทุกคนไปเซอร์ไพรส์ในการดูพลุที่อลังการที่สุดที่ Icon Siam นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือรอเวลาหิวมากก็เลยมานั่งรอกินสุกี้ชาบูร้านนี้เลยร้าน อันนี้ร้านอะไรนะ ยูสุสุกี้ ร้านยูสุสุกี้ที่รอประมาณแบบ8 ชั่วโมงกว่า ทุกคนจะบอกว่าวันนี้ไอคอนคนล้นหลามมาก เรานั่งรออยู่หน้าร้านยูสุสุกี้ประมาณ8 ชั่วโมงกว่าทุกคนกว่าจะได้เข้ามานั่งกิน นั่งรอตั้งแต่10 โมงได้เข้ามานั่งกินตอนประมาณแบบ5-6 โมงเย็น นั่นแหละ รอเวลาพูนะเขาเล่นพูเดี๋ยวพาไปดูด้วยเราจะเซอร์ไพรส์ทุกคนดูอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มาทุกคนอย่ารอช้าเลยเรามากินกันดีกว่า ของมาครบแล้วอาหารมาครบแล้วให้ดูเป็นไง เป็นมื้อ อันนี้จะเป็นมื้อสุดท้าย ดูดีไหมมื้อสุดท้ายของปี 2023 เดี๋ยวขึ้นไปงานนั้นก็ไม่ได้กินข้าวหรอกป้า นี่ทุกคนเนื้อ A4 เดี๋ยวจิ้มกับพอนสึ ครับ อุ้ยอร่อย น้ำซุปอร่อยอ่ะ นี่จิ้มกับความสวยอย่างงี้ เนื้อ A4 จ้า อร่อย อร่อยมาก อันนี้จิ้มกับซอสงา
แล้วปุ๊กมาจริงปะเนี่ย
อร่อย มันปูไข่กุ้งไข่ปลาเมื่อกี้ที่ถ่ายไว้ให้ดู หอมมาก แต่ว่ามีไข่ปลาที่แบบแตกในปากอ่ะ ดังป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ กินแล้วทุกคนกินหมดแล้วให้ดู จะบอกว่าสั่งเยอะมากอิ่มมากๆอร่อยมากๆนะที่นี่เป็นครั้งแรกที่เคยกินยูซุสุกี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาเข้าไปในงานที่เราจะมาดีกว่าที่เราจองโต๊ะไว้เป็นโต๊ะ VIP ดูพลุเดี๋ยวพาไปดู เริ่มแล้วครับตอนนี้เข้ามาในงานแล้วงาน Black Horse งาน Black Horse ครับที่จัดที่ไอคอนชั้น 7จองโต๊ะเป็น River View มาก็คือเป็นวิว ติดระเบียงแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมดูพลุปังๆแล้วก็ได้ปาร์ตี้ตอนนี้5 ทุ่ม พี่ โจยี่บอยขึ้นอยู่บนเวทีด้านหลัง insert ภาพให้ดูละ เป็นไงบ้างน่าสนุกมากเนาะตอนนี้ก็ปาร์ตี้เอาเชียร์ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ กับงาน Black Horse ไอคอนสยาม เดี๋ยวจะทยอยเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ไฮไลท์ของคืนนี้นั่นก็คือเดี๋ยวเก็บภาพพลุมาให้ดูยาวๆเลยนะครับ ทุกคนเขาเล่นโดรนแล้วเขาโชว์โดรน 2,000 ชุดเดี๋ยวให้ดูโดรนนะให้ดูโดรนไอ้แกนั่นโดรนโอ้ my god โอ้ยมาแล้ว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  โอ้ยโดรนสวยมากโดรนสวยมาก 2,000 ตัวโอ้ย มาแล้ว นี่เดี๋ยวเขาจะแปลเป็นรูปอะไรต่างๆไม่รู้ว่าเราอยู่ใกล้ขนาดนี้จะเห็นหรือเปล่านะว่าเป็นรูปอะไร สวยมาก เหมือนหิ่งห้อยเนาะเหมือนหิ่งห้อยเนาะ สวยมาก วายแกสวยมาก ดูดิ วาย คือต้องอยู่ไกลๆบ้างมันถึงจะเห็นว่าเป็นรูปอะไรอ่ะเราอยู่ใกล้
กล้องมึงอะเห็น
กูยังไม่เห็นว่ามันเป็นรูปอะไรเลยนะอ๋อเขาบินอยู่ นี่คือโดรน 2,000 ตัวเป็นโชว์โดรน 2,000 ตัว ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครสนใจพี่โจอี้ละ
เออ
ทุกคนดูโดรนหมดละ โดรนขึ้นไง ตายแล้วแกว่ายแล้ว background คือแบบเมืองกรุงเทพอ่ะ ตึกลาฟ้าหวาย
เมื่อกี้คมยี่เป็งว่ะ
พี่โจอี้บอกคมยี่เป็งว่ะ เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะ
เพราะว่ามันยังไม่มีบิน
ใช่ใช่ ใช่
มึงว่ามันจะ
ดีอุ้ยอ้าวหายไปไหนอ่ะอุ้ยหายไปแล้วโอ้ย Amazing Thailand Countdown
เก่งอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยมากสวยมาก เป็น2024ไง Amazing Thailand Countdown 2024โอ้ยสวยมาก บ้างอุ้ยหายไปแล้วหายไปแล้ว มาแล้ว โอ้ยสวยมากสวยมาก ว้ายแก้สวยมากเป็นรูปสุพรรณหงส์ ว้าย อ๋ออ่านว่าไทยอ่านว่าไทย โอเคบ้าทุกคนโดรนสวยมากเลยเราอยู่แบบใกล้มากอ่ะคิดไม่ผิดเลยที่เลือกที่แบบจองมางานนี้นะปีหน้าน่าจะมีอีกทุกคนอย่าลืมเข้าไปติดตามกันที่เพจของ Icon Siam ที่ไหนก็ได้ ชื่อเทศกาล Black Hot Party Countdown โดรนสวยมากเนาะแล้วแบบเล่นแบบคำ Icon Siam Amazing Thailand เจ๋งมาก ไปเดี๋ยวต่อไปก็คือดูพลุเดี๋ยวขอตอนนี้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนดูพี่โจอี้บอย เล่นเพลงก่อนนะก่อนที่พลุกำลังจะยิงอีกประมาณ 10 นาทีพลุจะยิงแล้วจะข้ามปี 2023 ไปปี 2024 แล้วมารีวิวกันหน่อยดีกว่าว่าแบบ ปีนี้ทุกคนผ่านอะไรกันมาบ้างคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้ได้อย่างเราก็เป็นปีที่ เอาแบมแบมขึ้นแล้วเหรอข้างล่างอ๋อแบมแบมขึ้นแล้วเหรออ๋อข้างล่างเป็นคอนเสิร์ตแบมแบม หัวแดงมากอ่ะ ขอเอาไปให้เพื่อนๆดูหน่อย ข้างล่างเพราะไอคอนเป็นแบมแบมเล่นอยู่ นะ ส่วนเราอยู่ข้างบนกับพี่โจอี้บอยอ่ะกลับมาต่อแล้วรีวิวกันปีนี้เป็นปีที่ เหมือนจะไม่มีอะไรของเราแต่แบบเยอะมากมีเยอะมากทั้งการเดินทางการทำอะไรใหม่ๆการสูญเสียมาครบจบในปี 2023 แต่เราก็สตรองและผ่านมันมาได้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆในช่องก็จะผ่านมาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นปี 2024 ปีมังกรให้เฮงๆปังๆกันดีกว่านะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆใครที่อยากทำอะไรไว้อย่ารอช้ารีบทำนะ โอเคเดี๋ยวพลุจะยิงแล้วเดี๋ยวพาไปดูพลุกันยาวๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันยาวๆเลยว่าพลุ Icon Siam ปีนี้เขาบอกว่า มันครบรอบ 5 ปีของ Icon Siam ด้วยเขาก็เลยจะจัดยิ่งใหญ่เป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะอลังการแบบสมที่เขาพูดหรือเปล่าจะอัดลืม ทุกคน ทุ่ม58 นาทีแล้วโดรนขึ้นอีกรอบแล้วเรากำลังจะเคาท์ดาวน์ไปด้วยกันข้ามปีมาเดี๋ยวเขาจะยิงพลุแล้วเดี๋ยวจะเปิดพลุให้ทุกคนดูนะจ๊ะ มาแล้ว Happy New Year มันไกลมากอะทุกคน ว้าว โอ้ยเป็นไงบ้างทุกคนสวยมากๆเลยอะ ไม่ก็ทุกคนพลุมันมากหมดไปแล้วเขายิงนานกว่า10 นาทีเนาะ เมื่อกี้10 นาทีป่ะ10 นาที แรงมากอ่ะแล้วใกล้ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโอ้โห นี่คือการใช่นี่คือการดูพลุแบบชั้นบนสุดของ Icon Siam แล้วนะนี่คือที่สุดของการดูวิวพลุแล้วนะจะบอกว่าคุ้มมากๆนะครับการที่เลือกมางานนี้นะครับปีหน้าก็ลองดูนะถ้าใครที่แบบมีโอกาสก็ลองจองเข้ามานะครับ ถ่ายตัวเองก็ได้ไม่เห็นมึงหมุนกล้องให้หน่อยดิ แป๊บนึงนะ นี่แหละ ฝากถือนี้หน่อยดิถ่ายไปเรื่อยๆกูกดถ่ายอยู่ถ่ายไปเรื่อย โอ้ยเป็นไงบ้างทุกคนสวยมากๆเลยอ่ะ หวังว่าลมมันจะพัดไปทางนี้นะ Happy New Year นะทุกคน
New Year ค่ะ ไม่ใช่
สวยเนาะ
อลังมาก
เออ
เพิ่งเคยเห็นใกล้ขนาดนี้
สะใจมาก
ครับ
โอเคทุกคนเราก็จบงานแล้วนะ เราก็เดินกลับบ้านจากไอคอน เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ไอคอน จะบอกว่า คนออกมาจากไอคอนตอนนี้ตี 2กว่าเยอะมากนะท่องเที่ยวออกมาเยอะมากแล้วหารถกลับไม่ได้ ทุกคนคือแบบอยู่แบบริมถนน ตั้งหน้าตั้งตารอรถกัน แล้วก็ไม่มีรถเลยเราเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยเราเห็นแท็กซี่น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ตี 2รถไฟฟ้าปิดแล้วด้วยอ่ะ โหสุดยอด แล้วพวกเขาจะกลับกันยังไง ก็คือไอคอนนะคะจะมีแบบรถ shuttle bus อะไรอย่างเงี้ยส่งแต่แบบเหมือนเขา เขาส่งมาในไลน์ถ้าใคร add ไลน์ @ICONSIAM มาก็จะเห็นเขาจะส่งมาว่าแบบเขาจะมีจุดรับส่งรถ shuttle bus นู่นนี่นั่นไปส่งตามจุดตรงนู้นตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้หมดหรือยัง เนี่ยเดี๋ยวดูสิ นี่เราเดินมาจากบ้านนะ บ้านเราห่างจากไอคอนประมาณครึ่งกิโล เดินกลับบ้าน จนถึงตรงนี้ยังมีแบบคนต่อแถว รอรถเต็มเลยอะเธอ เนี่ยแล้วคิดดูพวกคนขับเขาก็จะโกงนักท่องเที่ยวเยอะขนาดไหนอะน่าสงสารนะเนี่ย